การแสดงอะไรนะ
ครับต่อไปเป็นการแสดงของ
ขอนะคะ
เด็กน้อยโรงเรียน
ขอเวลาสักครู่นะคะ
บ้านเราน้อยนะครับเป็นชั้นอนุบาลนะครับเป็นการแสดงให้ท่านผู้ปกครองหรือท่าน
หนูๆกำลังจะจัดแถวกันนะคะ หนูของเรานะคะหนูหนูของเรานั้น
คณะกรรมการ ชุมชนพี่น้องผู้ปกครองทุกท่านที่เดินทางมาร่วมในงาน
จาก อนุบาลสองนะคะตัวเล็กๆด้านหน้า
นะครับแข่งขันกีฬาภายในคือกีฬาสีของโรงเรียนบ้านเราน้อย
อนุบาลสามนะคะ โอเคนะคะ
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเป็นชั้นอนุบาลนะครับ จะแสดงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ โดยการฝึกสอนของ คุณครูปราณีผู้สมหมาย
เป็นยังไง โอ้
อ่าอ่าเชิญรับ
พร้อมค่ะ
ชมเลยนะครับ
ปรบมือให้ลูกๆด้วยค่ะ พร้อมแล้วเป็นการแสดงชุด แอลลันปัดผลว่าเด้
เป็นการแสดงชุดแอลรันปัดอ่ารับชมรับเบิ่งได้เลยนะครับ
อ่า เออหนู หนู หนูไม่เป็นไรนะลูกนะ
ได้ยินเสียงดังตุ้มตุ้มเอวกระตุ้มอยากบรรเล
เอว เล
งอาการเป็นจังอยากดิ่งเส้นแอวคอย
ง
แล้วเรา บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยั
คอยเป็นยา
งหรือว่าเป็นน้ำเส้นจันย้อนคอยตามแต่ปีก่อ
กระปีก่อน
น แอวลัน
ปัดลันปัดลันปัดอ้าวแอวลันปัดลันปัดลันปัด
เสียงแอวมันลัน
แอวมันลัน
เสียงดัง ดังปัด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 แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดังดังปัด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  ก็อยากสิไปหาหมอมีบ่นอยาแก้เส้นเก่า
ค่ะ วิดีโอของเราจะส่งไปทั่วโลกนะคะขอให้ท่านได้ บันทึกได้เต็มที่นะคะ น่ารักเป็นที่สุดนักเรียน อนุบาลสองอนุบาลสามปหนึ่งปสองปสามของเราช่วงนี้นะคะ โอ้ น่ารักมาก โอ้ น่ารักน่ารัก น่ารักทุกคนเลย โอ้ ทำเป็นไหมล่ะคะผู้ปกครอง